สวัสดีครับ Mr. Tom Channel ครับวันนี้พามาดู ต้นมะนาวอีกแล้ว จากที่เคยพาท่านผู้ชมดูต้นมะนาวไปเนาะครั้งที่แล้วที่ น่าจะลูกเล็กกว่านี้แล้วก็ เพิ่งออกดอก นะครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมกดดูกันลืม วัน12วันนี้วันที่12นะครับ เดือนพฤศจิกายนผมเข้าใจว่า ช่วงหน้านี้มะนาวมันถูกแล้ว จากการที่ไปดูที่ตลาดอย่างเงี้ยลูกละ1 บาทหรือบางทีเขาก็ขายเป็นเข่งแล้วฮะ ตอนนี้ลูกก็ใหญ่แล้วนะเนี่ยเทียบกับ กำปั้นผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซื้อมาที่ งานวัดแถวๆบ้านนะครับงานวัดสัตหีบ ตอนนี้ก็มีละ ก็เอาไป ใช้บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อละตอนนี้มะนาว นะฮะก็ไม่ได้ปลูกหวังทำเป็น ธุรกิจอะไรแล้วฮะ เอาไว้ดูลูกมันสวยดี พอเวลาเห็นก็มัน สบายใจดีฮะ เนี่ยต้นนี้คือต้น พันธุ์แป้นพิจิตร เนี่ยมันมี ดอกที่เตรียมออกเนี่ย เริ่มจะเป็น เนี่ยถ้าอย่างนี้คือ เดี๋ยวรอนะครับมันก็จะออกลูกละ ที่เห็นเนี่ยที่เหลือเท่านี้เพราะว่าเอาไปทำกินบ้างนะฮะ แต่ต้นเนี้ยสำคัญเลย ต้นเนี้ยคนละพันกัน ออกดอกแล้ว ต้นเนี้ยเขาออกดอกยากมากเลย นะฮะ พอเห็นออกแล้วดีใจแล้ว แต่ผมจะไม่ไปวุ่นวายมันนะ นี่ฮะประมาณเนี้ยเดี๋ยวลูกเนี้ยเขาบอกว่า ต้นเนี้ยเขาบอกว่าลูกมันจะใหญ่ นะครับ ใหญ่เท่าผลส้มเลยแต่ไม่รู้จะจริงหรือ ไม่จริงยังไงเดี๋ยว เวลาออกลูกเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ